ได้กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวเราออกไปทดสอบรถกันดีกว่า วันนี้นะกิฟได้ตัว Mazda BT50 ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะนี่คันนี้เลยนะตอนนี้ Mazda เขามาใหม่แล้ว เครื่องยนต์ 2.2 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตร และมาพร้อมกับเกียร์ 8 สปีดแล้วนะ ตัวรุ่นเก่าของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะ แต่ตัวใหม่เนี่ย 2.2 แล้วดูหน้าตาหล่อเหลาเอาการแบบนี้ ไปขับแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวกิฟพาไปรีวิวรอบคันด้านนอกดีกว่า ตอนนี้ขอขยับขึ้นตัวรถออกไปก่อน เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแออัด เดี๋ยวเห็นไม่ชัด ที่แน่ๆ คือบึกบึนกว่าเดิมแน่นอน ไป เดี๋ยวเรามาดูว่า feeling การขับเป็นยังไง ช่วงล่างเป็นยังไง แล้วก็อัตราเร่งเขาเป็นยังไงกิฟอาจจะไม่ได้ ไปทดลองขับเหมือน0ถึง100เนาะก็เอาอัตราเร่งที่เรารู้จริงๆว่าเวลาขับเนี่ยเรากดออกไปอย่างเงี้ย โอ้โหนี่เครื่องนี่แค่พูดถึงพับเท้าสัมผัสปั๊บนี่กดก็เครื่องยนต์ก็ทำงานได้ดีเลย เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเกียร์8 สปีด ฉะนั้นจะทำให้ตัวเกียร์เวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยหรือรอบเนี่ยผสานกันเนี่ยความเร็วของเกียร์เนี่ยมันจะผสานกันแบบเร็ว มันจะระยะมันจะใกล้ มันจะปุ๊บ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 ขึ้นเลย เวลาที่จะลองกดเร่งแซงเพิ่มเติมขึ้นมา เครื่องยนต์มีความต้องเรียกใช้ว่ามีความกระฉับกระเฉงขึ้นนะแน่นอนจากตัว 1.9 มาเป็น 2.0 เนี่ยแล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ใหม่ นะ มันก็ทำให้การขับเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอน ด้วยตัวนี้ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น ปีกนกแบบอิสระ ข้างหลังเนี่ยเป็นแหนบแล้วก็มีโช้คนะช่วงล่างนี่ก็ค่อนข้างที่จะ firm เลยทีเดียวถ้าถามว่าตัว Mazda เองเนี่ยพอเห็นครั้งแรกแล้วกิฟรู้สึกชอบอะไรกิฟบอกเลยกิฟชอบหน้าตาของมัน หน้าตาของเขาเนี่ยดูหล่อและดูมีสไตล์ดูมีเอกลักษณ์นะแตกต่างจากรถปิกอัพทั่วๆไป แต่สำหรับ Mazda เนี่ยกิฟว่าเขาออกมาได้คงคอนเซปต์ไว้ของโคโดดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ กระบะหรือรถปิกอัพเนี่ยหน้าตาเขาจะออกมาแบบว่าเหมือนกันเลย ส่วนภายในพอเข้ามานั่งขับเนี่ยข้างในเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า มันเรียบๆนะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นดิจิตอลมากมายนะแม้กระทั่งไอตัวปุ่มปรับแอร์เองช่องแอร์เองหรือตัววิทยุที่เราเห็นอยู่เนี่ย หน้าจอมันเนี่ยจะขนาด 9 นิ้วก็ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมแล้วก็เป็นระบบสัมผัสด้วยมีทั้ง Android Auto Apple CarPlay เนี่ยต่อแบบไร้สายได้แล้วนะตัวที่ไม่มีคืออะไรเอ่ย Blind Spot ไม่มีอันนี้สังเกตดูขับมาเนี่ยนะกิฟไม่เห็น Blind Spot ข้างในแล้วก็ ตัว ADAS นี่ไม่มี นอกนั้นนะก็เห็นได้จากพวงมาลัยนะก็จะมีปุ่มต่างๆ ที่ไว้สำหรับ control ตรงหลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะมี paddle shift มาให้ รวมทั้งตัว คันนี้เป็น push start เนาะแต่ไอตรงกุญแจที่เป็น keyless ของเขาเนี่ย ตรงกุญแจเนี่ยจะไม่มีปุ่ม start นะ ตัวนี้ก็คือเปิดแล้วก็ปิดเท่านั้นเอง คิดว่าสาวๆที่แบบว่ารักการท่องเที่ยวหรือชอบเดินทางแบบว่าเที่ยวแบบ outdoor เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ นะไม่ต้องไปถึงขับ4ก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ รถขับ2เนี่ยก็มีตัวช่วยทำให้รถเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปถึงเส้นทางที่ไม่ได้หนักเกินไปเนี่ยได้แน่นอน เนี่ยกิฟต่อเนื่องอย่างนี้นี่เห็นไหม มาเลย รอบมาเลยเครื่องยนต์มาเลยเนี่ย ถือว่า ก็โอเคเลยนะสำหรับกิฟเนี่ย เดี๋ยวลองขึ้นคอสะพานดูไม่ได้เบาเลยนะขึ้นเลย ครั้งนี้ถือว่า Mazda เนี่ยปรับมาได้ดีเลยนะสำหรับตัวช่วงล่างเองอะไรแบบนี้เนาะ อย่างที่บอกนะว่าด้วยเครื่องยนต์เนี่ยของเขาที่มาเหมือนกัน แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราเนี่ยต้องรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราต้องเลือกซื้อ Mazda ก็ลองมาดูกันในด้านของดีไซน์ดีกว่า ด้วยการดีไซน์เนี่ยถ้าคนชอบความทันสมัยนะชอบความแบบว่า ดูแบบโคโดดีไซน์ตามแนวญี่ปุ่นเนี่ยคันนี้คิดว่าหน้าตามันออกจะหล่อเหลาเอาการเลยแหละ เส้นสายด้านหน้า เส้นสายที่ฝากระโปรงเอยแล้วก็ไฟท้ายไฟหน้าที่เขาปรับมาใหม่นะเป็น LED นะแล้วก็มีตัว Daytime ให้นะ ก็ ถือว่าปรับมาได้อย่างลงตัวนะ กล้องหลังมีมาให้นะ อันนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วย ก็เวลาที่ขณะถอย รถเนี่ยก็จะมีกล้องหลังมาให้ โอ้โหรถค่อนข้างที่แบบกิ๊บกดนิดนึงนะ การออกตัวเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้รอเลยอะ คือเร็วมากอะตอบสนองเร็วมาก ผู้หญิงบางคนนะคิดว่าการขับกระบะเนี่ยมันยากหนึ่งมันใหญ่ ขับไปแล้วอาจจะแบบว่าจอดยากขับยากใหญ่มองไม่เห็นอะไรเงี้ยกิ๊บอยากให้แบบว่าไปลองนะลองดูว่าถ้าคุณ เป็นสายแบบว่าเปลี่ยนแนวการเที่ยวเป็นแบบ outdoor นะเดี๋ยวสาวๆเดี๋ยวนี้ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบว่ากางเต็นท์นอนก็เยอะรถเนี่ยใช้อรรถประโยชน์ได้เยอะเลย ถ้าเป็นปิกอัพนะ สามารถเก็บของบรรทุกของอะไรได้เยอะแยะ แล้วรถเขากำลังก็เยอะด้วยนะ163 แรงม้าเนี่ยแรงบิดถึง 400 นิวตันเมตรเนี่ย สูงสุดเนี่ยคิดว่าโอ้โหเหลือเฟือ ลองสัมผัสก่อนลองขับก่อน ว่ามัน control ยากไหม นะขับได้ไหม เดี๋ยวนี้ในชีวิตประจำวันจริงๆบางคนเขาก็เลือกที่จะใช้ปิกอัพเนี่ย มาเป็นรถที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างเดียว ก็ลองตัดสินใจดู นะถ้าขับอย่างนี้ก็ได้ความสนุกสนานได้ความเรียวของความมันของเครื่องยนต์เราได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะเท้าเราได้สัมผัส ถึงตัว ความเร็วความผ่อนแรงทุกๆอย่างนะมันจะอยู่ ในรถของรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป ตัวนี้ได้อะไรมากิ๊บบอกเลยได้ push start มาได้ push start มาเบาะที่เห็นอยู่เนี่ยนะจะเป็นเบาะผ้านะเป็นลายๆเนี่ยเป็นเบาะผ้าก็ผสมกับหนังตัวหนังนะเป็นสีดำแต่ปรับ manual ทั้งหมดเลยทั้งซ้ายและขวาคือปรับ manual นะและสิ่งที่กิ๊บชอบก็คือปกติเนี่ยกิ๊บขึ้นมาปั๊บกิ๊บจะต้องทำการปรับที่นั่งก่อนแต่ตัวเนี้ย ที่นั่งเขาให้มาค่อนข้างสูงฉะนั้นทำให้กิ๊บแบบตัวผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะมองทัศนวิสัยด้านหน้าได้อย่างชัดเจนเลยนะมาดูตรงพวงมาลัยเดี๋ยวไล่มาเลยนะคะพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มต่างๆอยู่ที่ปุ่ม control อยู่ที่ทั้งบนพวงมาลัยทั้งซ้ายและขวามือนะคะปรับเสียงปรับรับสายโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เหมือนกันเราสามารถตั้ง Cruise Control ได้ ต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่ตัวท็อปนะเพราะว่าถ้าจะเอาตัวท็อปต้องนู่นกระโดดขึ้นไปตัว เครื่องยนต์ 3,000 แต่เครื่องยนต์ 3,000 มันมีแค่ 6 speed แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้มันเป็น 2.2 แต่เป็นเกียร์ใหม่ 8 speed ไงอุปกรณ์บางอย่างมันก็เลยไม่มีตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ 2.2 XT 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะมาพร้อมเกียร์ 8 speed นะอันนี้ก็โอ้โหตัวใหม่ล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ ปรับขึ้นมาจาก 1.9 1 ได้อะไรความแรงแน่นอนได้อะพละกำลังก็คือแรงบิดแรงม้ามันเพิ่มขึ้น 3 ประหยัดน้ำมันอันนี้คือประหยัดน้ำมันเลยและที่สำคัญคือเขามี Euro 5 แล้วตัวนี้ปุ่มตรงนี้เดี๋ยวให้มาถ่ายดูว่ามันจะมีตัวไล่ควันนะกิ๊บพูดถึงเบาะด้านหลังหน่อยสำหรับด้านหลังเนี่ยถ้าตัวกิ๊บเองคิดว่าเบาะด้านหลังเนี่ยมันก็ให้ความกว้างขวางห้องโดยสารเนี่ยถ้านั่ง3นั่ง4ก็นั่งได้นะเก็บของเนี่ยอาจจะเอาต้องไปเก็บไว้ที่ไอ้ตรงกระบะด้านท้ายแต่ว่ากว้างขวางเหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้ตัวเบาะเนี่ยถ้าเราจะใช้เดินทางแค่2คนนะเราสามารถที่จะพับเก็บได้เลยมันมีตัวแขวนนะเดี๋ยวกิ๊บพับเก็บให้ดูเวลาที่เราจะเก็บเบาะเนี่ยดึงตรงนี้ นิดเดียวเองดึงมันขึ้นมาแล้วก็เอาไอ้สายที่เราเห็นเนี่ยนะมาเกี่ยวไว้กับตัวพนักพิงด้านหลังมันก็จะได้เนื้อที่เก็บของสัมภาระที่เพิ่มขึ้นด้วยอันนี้คือส่วนของด้านหลังนะเดี๋ยวกิ๊บพูดถึงอีกนิดนึงตัวแอร์เนี่ยจะมีให้แยกอิสระซ้ายขวาพร้อมทั้งเวลาที่เราเอาโทรศัพท์มาเสียบเนี่ยมันก็จะวางตรงนี้ได้แล้วก็มีสาย USB มาให้ด้วย USB-C นะนี่ที่ใส่ของมีให้ตัวนี้มีให้แล้วก็รวมไปทั้งตัวพนักพิง ของ คนนั่งฝั่งนี้ก็จะมีที่เกี่ยวก็หมายถึงว่าเวลาที่เรามีของแขวนน่ะก็เอาของเนี่ยสามารถที่จะมาแขวนตรงนี้แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยอย่างนี้ได้ อันนี้เป็นส่วนบริเวณของด้านหลังกิ๊บก็คิดว่ามันก็เก็บของเพิ่มเนื้อที่ได้เยอะพอสมควรเลย มาดูทางด้านท้ายกันบ้างไฟท้ายนี่เปลี่ยนใหม่นะเป็นรูปตัวแบบเหมือนคล้ายๆรูปตัว C เป็นแนวตั้งนะตรงนี้เป็นโลโก้ BT 50 โลโก้ด้านหลังแล้วก็พร้อมกับตัวกล้องแบบฝังเนาะตัวจับนี่ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะแล้วก็ตรงนี้อันนี้ดีไว้ปีนขึ้นเดี๋ยวปีนขึ้นไปเลยไหนๆขึ้นมาแล้วนะ ตรงหลังคาด้านหลังเนี่ยจะมีไฟเบรกตัวที่3พร้อมกับตัวไล่ฝ้ามาให้ด้วยอันนี้ก็คือภาพรวมด้านหน้าและก็ด้านหลังของเจ้า BT 50 ใหม่นะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดฝาท้ายหน่อยว่ามีตัวผ่อนแรงหรือเปล่า โอ้ไม่มีตัวผ่อนแรงนะแต่ก็พอรับได้ใน รถปิกอัพหรือว่าฝาท้ายนะเดี๋ยวลองปิดไปเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้มีตัวตรง liner เนี่ยมันจะมีตัวล็อกให้ด้วยเวลาที่เราใส่ของเยอะๆหรือสายแบบว่า outdoor ใส่ของสัมภาระเยอะๆไม่ให้มันกลิ้งหรือลื่นไหลเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้รัดได้เดี๋ยวกิ๊บปิดฝา ใช้แรงนิดนึง เป็นธรรมดาเป็นปกติกิ๊บไม่ได้ถือว่าตรงนี้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด ตัวระบบที่เขาให้มาเพิ่มเติมนะเป็นการอัปเกรดขึ้นมาอยู่ในตัว BT 50 ใหม่เนี่ยก็จะมีระบบ เบรกอัตโนมัตินะระบบ ช่วย บอกถึงความเหนื่อยล้าในขณะที่เราขับอีกตัวนึงก็คือระบบจุดอับสายตาในขณะที่เราถอยหลังแล้วรวมไปถึงระบบที่บอกถึงความลาดเอียงของรถด้วยอันนี้ก็คือเขาอัปเกรดให้มาแล้วก็อยู่ในตัวของ Mazda BT 50 ใหม่นะเครื่องยนต์ 2.2 สำหรับกิฟเองเนี่ยตัวนี้ 2.2 อ่ะกิฟว่าหน้าตามันมาก็หล่อเหลาแล้วนะแต่ถ้าใครอยากจะได้หน้าตาเหมือนตัว 3.0 น่ะก็ไปอัปเกรดแล้วก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ 100,000 บาทเนี่ยก็จะได้รูปลักษณ์รูปโฉมแบบเครื่องยนต์ตัว 3.0 แต่ว่าเป็น 6 สปีดนะแต่ตัวนี้มันมาใหม่ทั้งชุดนะเกียร์ใหม่ด้วย 8 สปีดแล้วก็เครื่องยนต์ใหม่นะก็ ไปดูได้ที่โชว์รูมหรือไปทดลองขับก่อนที่จะตัดสินใจแต่กิ๊บบอกเลยสาวๆสายที่เป็น รักการใช้ชีวิตแบบ outdoor คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะไปทดลองขับได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้ที่เห็นคลิปเนี่ยนะที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศไทยแล้วคุณอาจจะตัดสินใจเป็นเจ้าของวันนี้ต้องลาไปก่อนนะสำหรับ AutovisionMag นะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยทริปหน้ากิ๊บจะไปขับรถอะไรนั้นติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ